ทุกคนคะถือกล้องขึ้นมาเลย ถ่ายรูปขึ้นมาเลยเนี่ยเราได้มากันตรงนี้เลยค่ะ โอเค เราเราเจอกันเนาะอีกรอบหนึ่งน้องน้องจิมมี่แล้วก็น้องซีเออนะคะ แต่ว่าอีกสามท่านเราเพิ่งเจอกันวันนี้ สวัสดีนะคะ ก็ก่อนอื่นวันนี้มาเจอกับ เอฟ ซี ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับจิมมี่นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ EarlyNightViceVersa นะครับก็แล้วก็อันดับแรกเลยขอยินดีกับผู้โชคดีร้อยท่านแรกนะครับ ที่จะได้มีสิทธิ์ได้ไปดูหนังเอ่อ อี พี หก ก่อนใครนะครับ ก็ขอฝากร้อยคนแรกนิดนึงว่าวันนี้อย่า spoil นะครับผม นะครับแล้วก็เอ่อส่วนท่านที่เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันหลังจากเอ่อพวกเราดูหนังเสร็จนะครับ ก็วันนี้พวกเราทุกคนก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะต่อเลยค่ะ
ครับก็โอ้โห
ทำไมอะน้องซีไปไม่เป็นเลยเหรอ
ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนมา คนที่ไม่ได้ดูนะครับ ก็มีงานหน้าอีกนะ ก็มาเจอกันอีก
มาอีกนะคะ
แต่วันนี้ก็อย่างเฮียจิมว่านะคะ ก็อย่า spoil โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งร้อย คนที่ได้เข้ามาดูด้วยกันนะครับ พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นตั้งแต่อยู่ข้างในเมื่อกี้แล้วก่อนเดินออกมาก็ตื่นเต้นอยู่นะเออ ก็ดูดูซีรีส์ด้วยกันให้สนุกนะครับทุกคน
สวัสดีครับบูมนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับและดีใจมากๆที่วันนี้ได้ได้มี อีเวนต์ <laughs> ออกมาเจอกับทุกๆคนนะครับผม ยังไงก็ ครับผมน่ารักเหมือนกันนะ ขอเสียงให้เยลลี่บูมหน่อยครับ เอาไปพูดไหม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มานะครับ แล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกคนด้วยนะครับ spoil
สวัสดีครับเปเปอร์นะครับ ยินดีด้วยครับกับทุกคนที่มานะครับผมก็วันนี้ก็มาดูให้สนุกสนุกกันนะครับผม เจอกันในโรงครับ
โอเค โหแค่พูดแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้เข้าไปชมทางด้านในกับ อี พี หก ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้น้องจิมมี่บอกไปแล้วว่า เรายังมีอีกหลาย อี พี ยังไงก็ไปติดตามกันได้ เพราะว่า อี พี หน้า อี พี เจ็ด อาจจะได้มีผู้โชคดีใหม่เรื่อยๆก็ได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ทีนี้อยากจะให้ลองช่วยใบ้ท่าทางหน่อยได้ไหม ใบ้ท่าทางของ อี พี หก ที่เด็ดๆของเราว่ามีซีนไหน ที่เด็ดที่สุดของเรา ให้ทุกคนได้ทราบบ้าง อันนี้ไม่ได้เรียกว่า spoil แต่อยากใบ้ซีนเด็ดๆใน อี พี หก เออ ใบ้จากท่าทางของเรา เออ มีอันไหนบ้างนะ <laughs> ลองคิดดูสิ อ่ะทำพร้อมกัน ทำพร้อมกันได้ไหม คิดเอาไว้ในใจไหมว่ามีท่าทางซีนหกอันไหน ใช่ ท่าทางใน อี พี หก ของเรา อันไหนที่แบบว่าเด็ดจริงๆ เออ ให้เวลานิดนึง ตรงเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นการ spoil แต่เป็นการทำให้ทุกคนน่ะ ตื่นเต้น แล้วก็อยากติดตามมากยิ่งขึ้น เอาของตัวเอง มีท่าอะไรของตัวเองที่แบบว่า ใช่ เออ หรืออยากทำคู่กับเพื่อนก็ได้ ให้เวลาคิดใน อี พี หก เออ นะคะ ซึ่งตรงนี้ท่าทางต่อจากนี้ไปของทุกคน เดี๋ยวพี่ดีไซน์จะเขาดาวนะ สาม สอง หนึ่ง แล้วทุกคนแอคท่าพร้อมๆกันเลย ได้ยัง ได้ไหมอ่ะยังยังตื่นเต้นกันอยู่ ยังคิดไม่ถูกมันมีหลายซีนเลย
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนไม่ไม่ไม่ได้เตรียมมา
อ๋อ ก็ต้องคิดก่อนนิดนึง อ่ะให้โอกาสคุยกันก่อน ปรึกษากันสักสามชั่วโมงตรงนี้ดีไหมคะ ได้
เดี๋ยวทุกคนนั่งลงก่อนนะ
อ่ะให้ให้เวลาปรึกษากันก่อนได้ เพราะว่าใน อี พี หก นี้เขาจะมีแบบว่าท่าทางน่ารักน่ารักท่าทางเด็ดๆ ที่อยากจะให้ทุกคนอ่ะเข้าไปดูกันเออซึ่ง หนึ่งร้อย ท่านแรกเนี่ยจะได้เข้าไปชมกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคนอื่นที่ไม่ได้ชมไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว อี พี เจ็ด เราจะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้ติดตามอีก โอเคนะคะ พร้อมทุกคนนะคะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเขาดาวนะ ทำพร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง มาเลยค่ะ ทำค้างไว้นะคะ อ่ะขออีกรอบ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห ถ่ายทันไหมคะ
ทันไหมคะ
ทันไหมคะ
อยู่ในโรงนะ
เออ โอเค ทีนี้เรามาพูดคุยกันบ้าง
รวมๆเลยดีกว่าตั้งแต่
ได้
จิมว่าตั้งแต่หลัง อี พี หก ถึง อี พี สิบ เนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้สัมภาษณ์นักข่าวมานะครับจิมบอกนักข่าวว่าตั้งแต่ อี พี หก เป็นต้นไปเนี่ยเป็น อี พี ที่ จิมแล้วก็เอ่อเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าได้ใช้ acting skill เพิ่มขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ อี พี หก เป็นต้นไปนั่นแหละเพราะว่า อี พี หก ตั้งแต่ อี พี หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยจะเริ่มเป็น อี พี ที่เริ่มมีความ dynamic ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวละครพันทะเลหรือว่าตัวละครตัวอื่นๆด้วยครับ
อืม ค่ะ โอ้โห ดีมากๆนะคะอ่ะต่อด้วยอีกหนึ่งท่านน้องซี
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกไหมคะว่าความตื่นเต้นของ อี พี นี้
ซีว่ามัน
นอกจากที่น้องจิมมี่บอกว่ามีการพัฒนาตัวเองแล้ว
มันมีการ เอ่อพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เอ่อ
อ่า เอ้ยทุกคน
มีจุดเปลี่ยนบางอย่างที่ทำให้พีคนะครับคือ
อ่า
ซีซีว่ามันแบบเริ่มเข้มข้นขึ้น ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ก็มันมันน่าจะมีความแบบอ่ะน่าติดตามแบบ สิ่งที่แบบกำลังรออยู่ว่าเฮ้ยสุดท้ายเราเออจะเอ่อเป็นกุญแจนำทางหรือเปล่า
อ่า
อ่า
นะคะ ก็อย่างที่บอกว่านอกจากได้พัฒนาฝีมือตัวเองแล้ว ยังได้พัฒนาความสัมพันธ์ใน อี พี นี้ด้วยยังไงแล้วอยากจะให้ไปติดตามกันในโรงทุกคนพร้อมไหมคะ
ใช่
โอเค
พอไหมครับ
อ่าน่ารักมากเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทั้งห้าท่านไปเก็บตัวกันต่อเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้องไปเจอกันในโรงอีกเนาะ โอเค
รอดูก่อนนะครับ
อ่าค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านไปเก็บตัวก่อนนะคะ ขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายหน่อย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในโรงนะคะ สาวๆ เอฟ ซี น่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวขอเปิดทางให้หน่อยนะคะ